จ่ออวสาน Toyota Fortuner หลังไม่มีความนิยมจากลูกค้าในแดนจิงโจ้ออสเตรเลีย ผิดไปจากคู่แข่งอย่าง Ford Everest และ Isuzu Mu X ที่มียอดขายดีกว่า Toyota ชัดเจน ทางด้านชอนเฮนรี่ รองประธานฝ่ายขายและการตลาดของ Toyota ออสเตรเลีย กล่าวกับสื่อท้องถิ่นในงานเปิดตัว Hilux ใหม่ว่า Toyota Fortuner ยังคงเป็นโมเดล SUV ที่มีความยอดเยี่ยมสำหรับเราตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่มีฐานลูกค้าค่อนข้างเล็ก และความต้องการของลูกค้าออสเตรเลียเปลี่ยนไป เราจึงตัดสินใจยุติโมเดลดังกล่าวนั่นเอง หากดูตัวเลขการขายตลอดทั้งปี คือมกราคมถึงตุลาคม พบว่า Fortuner มียอดขาย 2,928 คัน ขณะที่ Toyota Prado อยู่ที่ 23,298 คัน Ford Everest ทำได้ 21,915 คัน ส่วน Isuzu Mu X จำนวน 12,499 คัน Mitsubishi Pajero Sport 5,014 คัน จากตัวเลขเห็นได้ชัดว่ายอดขายน้อยกว่าคู่แข่งหลายเท่าตัว อีกเหตุผลหลักของยอดขายที่มีความนิยมไม่ดีเท่าที่ควร คือลูกค้าส่วนใหญ่ไปซื้อ SUV ที่มีราคาแพงกว่า ขนาดตัวใหญ่กว่า มีพละกำลังและสมรรถนะที่ดีกว่า แม้ว่าจะเป็น Toyota Land Cruiser 70 Series Land Cruiser Prado และพี่ใหญ่ Land Cruiser 300 พูดง่ายๆคือ Toyota มีตัวเลือก SUV หลากหลายรุ่น ทำให้ลูกค้าเลือกใช้รุ่นที่ใหญ่กว่านั่นเอง ซึ่งจากยอดขายในปีที่แล้ว Prado มีตัวเลขมากกว่า 26,000 คัน Toyota มีการกล่าวเพิ่มเติมว่า บริษัทไม่ถือว่า Fortuner ในออสเตรเลียประสบความล้มเหลว เนื่องจากรถยนต์แต่ละโมเดลของเราที่ออกสู่ตลาด จะมีบทบาทและเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เราทราบดีว่า Fortuner ไม่สามารถเป็นรถยนต์ที่มียอดขายสูงสุดของแบรนด์ได้ ซึ่ง Fortuner ก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการ แต่ด้วยการขยายกลุ่มผลิตภัณฑ์ รวมถึงข้อเสนอต่างๆ การยุติบทบาท Fortuner ในออสเตรเลีย จึงถือเป็นเรื่องปกติทางธุรกิจของเรา สำหรับ Toyota Fortuner เวอร์ชันออสเตรเลีย ปัจจุบันติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบ แบบ Mild Hybrid 48 โวลต์ เช่นเดียวกันกับปิกัพ Toyota Hilux และยังมีจุดเด่นที่ราคาถูกกว่าคู่แข่งอีกด้วย แต่นั่นก็ไม่สามารถปั้นยอดขายให้ดีขึ้นได้นะครับ ซึ่งการยกเลิกทำตลาดในออสเตรเลียนั้น จะออกจากโชว์รูมในช่วงกลางปี 2026 Toyota เผยว่ามีโมเดล SUV ของแบรนด์ เพื่อรองรับในตลาดหลากหลายรุ่นนั่นเอง สำหรับ Fortuner ยังคงขายกันต่อไปในตลาดอื่น รวมถึงเมืองไทย ทั้งยังน่าจับตากับรุ่นใหม่ล่าสุด หลัง Toyota เปิดตัว Hilux Travo ไปหมาดๆซึ่งเราอาจได้เห็น Fortuner ใหม่ในอีกประมาณ 1 ปีจากนี้ครับ